วันนี้มาเจอแฟนคลับในรอบเท่าไหร่กี่เดือนที่ไม่ได้แบบมีบรรยากาศแบบนี้คะ
โอ้ จริงๆแล้วจำความไม่ได้เลยนานมากครับผมที่จะมารวมตัวกันเยอะตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่
<laughs> ตั้งแต่เด็กอะเนาะ
เพิ่งก็ วันนี้มาเจอในรอบไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่มันนานมากๆเลยครับก็คิดถึงทุกคนแล้วก็
เออ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาครับผมแล้วก็มาให้กำลังใจบาสในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของบาสครับ
อืม
ก็เรียกว่ายังหนาแน่นกันเหมือนเดิมเนาะมาแน่นขนาด
ครับผมหนาแน่นไม่พอยังน่ารักเหมือนเดิมอีกครับ
เริ่มต้นต้นปีก็กวาดพรีเซนเตอร์ไปแล้ว
ครับผมก็เปิดประเดิมครับ
เออ เออ
<laughs>
<laughs> อ่ะมีพี่ดุลมาให้กำลังใจด้วยวันนี้
โหก็เซอร์ไพรส์มากๆครับผมก็ขอบคุณที่มาตามให้กำลังใจทุกงานเลย
เออ
ไม่มีเว้นเลยไม่มีขาดงานไหนสำคัญเขามาตลอดครับผมยังไงขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ หรอ เขามาทุกงานเลยเหรอ
เขามาทุกงานครับ
หรอ
ใช่ฮะ
อ่ะอย่างก่อนหน้านี้ที่มันเซอร์ไพรส์ไปเลยก็คือที่เขาหอบเป็นช่อเงินมาให้เรา
อันนั้นงานหนังเขาห่อเป็นช่อเงินมาครับผม
เออ เออ
ใช่ก็
แล้วยังไงคะหลายหลายคนก็เลยตีความไปว่าเอ๊ะมันใกล้วาเลนไทน์หรือเขาให้เราเป็นดอกไม้วาเลนไทน์ด้วยหรือเปล่า
จริงๆก็ นั่นแหละครับให้รวบเป็นวาเลนไทน์ด้วยอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็เป็นแบบของขวัญจากเขาใช่
เอ อได้ถามเขาไหมว่าทำไมถึงเลือกจะเอาช่อเงินให้เรา
ส่วนตัวไม่ได้ถามไม่กล้าถาม <laughs> แต่ก็ขอบคุณเขาที่เขา support เราครับผม
ค่ะอันนี้เป็นเงินเขาเองเลยปะ
เงินเขาเองครับผมใช่
หรอ มูลค่าเท่าไหร่
มูลค่าเอออยากรู้
บอกได้เหรอ
อันนี้หนึ่ง
ก็ได้นิดนึงประมาณแล้วกันนะ
หลักหมื่นนะครับ
อ๋อหรออ้าววินาทีแรกที่เราได้เรารู้สึกไงเพราะปกติเราจะได้จากแฟนคลับเนาะ
ใช่ จริงๆก็แอบตกใจเซอร์ไพรส์เบาๆครับผม
กับการที่ได้กับดาราด้วยกันมันแปลกปะ อืมอืมอืม
แต่ก็มันก็แปลกใหม่นะเพราะว่าคู่แบบเอาดอกไม้เงินมาให้อย่างเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นการยินดีของเขาอะครับมันเป็นสไตล์เขา
เออ เออ อ่า เออเกรง
สายเปย์สายเปย์
เออใช่ป่ะหลายคนบอกเขาเป็นสายเปย์เออเก่งไหมงานต่อไปเราอาจจะต้องให้เขาบ้างอะไรแบบ
ครับผม <laughs> เตรียมช่อเลย ก็จริงๆแล้วเราก็ support กันอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
เรามีให้กันอยู่แล้วไง
เออเออหลายคนก็แซวว่าแบบหวานจังเลยอย่างนี้วาเลนไทน์มีอะไรไหมคะที่ผ่านมา
ก็วาเลนไทน์เหรอครับก็ไปถ่าย เสื้อคอลเลกชันของผมครับผมเกมรูม
เกมรูม
ใช่ก็ไปถ่ายเสื้อกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแล้วมีของขวัญอะไรพิเศษเพิ่มเติมกว่าช่อเงินตรงนั้นไหม
จริงๆแล้วแค่เขามาเติมเต็มความสุขให้กับ แม่ๆในฝั่งของแบบการมีคู่แค่นี้มัน ก็มากพอแล้วครับยังไงแล้วเขาก็ยัง
เออ
support เราอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ เออก็ถือว่า happy ที่เขาอยู่ตรงนี้
ครับผม
เออ อ่ เห็นที่ผ่านมามีการแบบทำบุญกับแฟนคลับด้วย
จริงๆแล้วผมกับแม่ๆทุกคนเขาจะมีโปรเจกต์ทำบุญกันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นทำบุญให้โรงพยาบาลนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมทำบุญกับบาสแล้วก็
อืม
น่ารักแบบนี้กับ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับยังไงก็ช่วยกันก็ดีแล้วยังไงขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่าบาสตัวบาสเองไม่ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่แต่ว่าแม่ๆบางคนคือตั้งกลุ่มกันไปลงพื้นที่เลยอย่างตอนน้ำท่วมก็ไปช่วยไปแจกของอะไรเงี้ยคือไปพายเรือกันไปเลยผมเห็นคลิปยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมอืม เออ อืม เออจริงๆเป็นอีกบ้านหนึ่งที่เหมือนมีโอกาสได้ทำบุญกันอยู่เรื่อยๆทุกแบบแทบจะ
ใช่ทุกเหตุการณ์เลยครับ
ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เออเรารู้สึกไงบ้างที่แม่เขาแบบ เออมาให้เราตรงนี้อะไรเงี้ย
จริงๆปลื้มใจมากแล้วก็เขาใช้ชื่อบาสเด็กอ้วนตลอดในการทำบุญผมก็รู้สึกว่าแบบผมได้ทำบุญไปกับแม่ๆ
เออ
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยเหลือทุกคน
อืม
แบบไปด้วยกัน
อืมจะมีโอกาสแบบได้ไปลงพื้นที่หรืออะไรทำกับเขาด้วยตัวเองด้วยไหมคะ
จริงๆผมเคยไปลงพื้นที่รอบหนึ่งแล้วไปแจกข้าวไปแจกถุงยังชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
อืมก็อิ่มบุญกันไปเนาะ
ครับผม
อ่ะล่าสุดเห็นบอกว่าครบรอบบ้าน
บ้าน แม่บ้านแฟนคลับด้อมของบาส
จริงๆจริงๆครบรอบ5ปีของการเจอกัน
อ่า
ครั้งแรกครับมันเป็นการแคสครั้งแรก
หรอ อ่าอ่า
ใช่เขาบอกว่าแบบครบรอบ5ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็ดีใจครับผมที่ทุกคนยังอยู่5 ปีแล้วนะครับ
<laughs> เออ
มันนานมากเลยนะครับจริงๆแล้วมันยากมากที่จะทำให้ทุกคนอยู่ได้นานขนาดนี้ยังไง
เออ อืม
ก็คงเป็นความรักแหละครับที่อยู่กับเราในทุกวันนี้ยังไงก็ เก็บความรักนี้ไว้ดีๆนะครับผม
เออ
ครับผม
เราคิดว่าเวลามันผ่านไปเร็วไหมแบบแบบเดียว5 ปีแล้ว
เร็วมากเลยครับคือมันไวแบบ ตั้งตัวไม่ทันว่า5ปีแล้วครับ
อืม
ยังเพิ่งคิดว่าแบบเหมือน3ปีอยู่เลยแต่จริงๆ
เออ
ก็เราสนุกไปด้วยกันนะครับอะไรที่มันสนุกมันก็จะผ่านไป <laughs> ค่อนข้างไวนะครับ
เออมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรพิเศษให้แม่แม่ไหมคะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ
5 ปี
จริงๆแล้วผมอ่ะ ก็สิ่งที่มอบให้กับแม่ๆทุกปีนะครับผมคือการพัฒนาตัวเอง
อืม
ทุกทางไม่ว่าจะเป็น ร้องเต้นแสดงคือเมื่อก่อนผมไม่เป็นเลยแล้วผมก็พยายามพัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นไปอีก
อืม
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นไปอีกครับผมเป็นของขวัญให้กับทุกคนที่ทุกคนมาวิ่งตามแล้วมันแบบมันเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมเข้าใจแล้วก็ถ้าเราหยุดอยู่กับที่อ่ะเขาก็คงแบบไม่อิ่มใจหรอกแต่ทุกวันนี้ผมก็มอบของขวัญให้เขาทุกวันโดยการที่ผมพัฒนาตัวเองนะครับ
อ่า อืม อืม อ่ะเดือนหน้าเห็นบอกว่ามีโปรเจกต์
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์วันเกิดครับผม
วันเกิดอันนี้ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็วันที่20มีนานะครับผมยังไงรอซื้อบัตรได้หลังจากนี้เดี๋ยวจะประกาศครับผมแล้วก็ เป็นคอนเสิร์ตแบบออกร็อกนิดนึง
เออแบบตามเราชอบเหรอ
แต่ไม่บอก ส่วนตัวสนองนี้ตัวเองเบาๆครับแต่ก็เป็นเพลงที่
เออ
แม่ๆน่าจะเคยได้ยิน
อ่า
เพราะฉะนั้นเตรียมหัวเข่ามาโยกกันเลยนะครับผม
เออเตรียมหัวเข่าเลยเหรอ
เตรียมมันต้องโยก
บ้าเขาไม่แก่ขนาดนั้นแม่ไม่แก่ขนาดนั้น
แซวไงผมชอบแซวแม่ๆอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า เออ
เซอร์ไพรส์อย่างอื่นเหรอบาสแขกรับเชิญเรามี plan ไหม
จริงๆรอชมเอาดีกว่าผมยังไม่ spoil ในส่วนของงานนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆกับทางเบียร์ลีฟด้วยครับยังไงฝากติดตามแล้วก็ มาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ
อืม อืมก็มีโชว์อะไรให้แม่แม่ดูเนาะตอนนี้เริ่มซ้อมเริ่มอะไรยังคะ
ก็มีโชว์ครับผม จะเอาวงของผมเองที่ว่าตั้งวงครับขึ้น
ที่วากวากอะนะตั้งวงยังไงตั้งวงที่ว่าตั้งวง
ใช่ครับ ตั้งวงอย่างนี้อะไรนะ ก็จริงๆผมอยากทำวงร็อกอยู่แล้ว
เออเออเออ
แล้วผมก็เอาวงเนี้ยมาลองเล่นให้ดูก่อนยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
อ่า อ่า เออมีการวากเกิดขึ้นไหมเอา
ไม่ว้ากไม่ว้ากครับไม่ว้าก
เอาไม่วากแล้วเนาะไม่ทำแล้วเนาะ
ไม่ว้ากไม่แนวนั้นแล้วไม่แนวนั้น
เออเออเออเอาฝากเชิญชวนแม่แม่อีกสักทีหนึ่ง
ครับผมยังไงก็ ฝากก่อนเลย Gen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับแล้วก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมแล้วก็จะมีเพลง ของ ยังไม่บอกนะครับต้องรอติดตาม
เออยังไม่บอกยังไม่ใส่
ยังไม่บอก
เออ
แล้วก็จะมีวันเกิดของบาสนะครับผมเป็นมีวันเกิดก็ยังไงก็มาซื้อกันเยอะๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากเกมรูมด้วยครับ
เออเขามาไหมคนเนี้ย
เขามาไหมต้องถามเขาดูฮะ
หนึ่งในไหมหนึ่งในไหม
หนึ่งในเกตไหม
หนึ่งในเคสไหม
หนึ่ง ในเกสไหมไม่บอกครับ
เออ
เออ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ